สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแคทมี่ channel ค่ะ วันนี้เรามาทำบุญตั้งใจมาทำบุญนะพี่น้องเมื่อนี้เฮาอยู่กันที่จังหวัดมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหารอยู่ในเมืองมุกดาหารเลยนะคะ อยู่กันที่วัดภูมโนรมย์นะคะ ความโค้งรีบๆพี่น้องคะนะคะ อยู่กันที่วัดภูมโนรมย์วันนี้เราตั้งใจจะมากราบสักการะนะคะอ่าองค์พระพุทธรูปองค์ใหญ่ นะคะแล้วก็กราบสักการะองค์พญานาค นะคะ ตามรอยยูทูบเบอร์หลายๆท่านเพราะว่าแคทมี่อ่ะ ตั้งใจสิมาหลายเทื่อละพี่น้องไปงานมางานมุกดาหารก็หลายแล้วหลายเทื่อแต่ว่า บ่มีบุญมาฮอดจักเทื่อมื้อนี้นะคะ แต่อาศัยบุญวาสนาบุญถอนยอดเกี่ยวคือเฮาจะมาเฮ็ดธุระหลายๆอย่างนำนะคะ ตั้งใจมามุกดาหารหลายๆหม่อง ตั้งใจมาเฮ็ดบุญมื้อนี้นะคะกะแวะตรงนี้เป็นที่แรกนะคะ กะ มาแวะชมแวะกราบสักการะนะคะ ตามที่บอกไว้เนาะพี่น้องอยากเฮ็ดบุญค่ะมันเป็นคนมักเฮ็ดบุญเฮ็ดหม่องหนึงแล้วก็เฮ็ดหม่องหนึงซอยเหลือคนนำซอยคนไข้นำแล้วก็มาเขาวัดเขาว่าเพราะว่าแค่มีผูกพันกับวัดมาตั้งแต่น้อยๆนะคะ อย่างที่รู้กันอยู่เพราะว่าบ้านหนูอยู่ใกล้วัดแล้วก็ได้ซึมซับอย่างหลายๆอย่างจากหลวงพ่อนะคะก็เลยสิชีวิตวนเวียนอยู่กับวัดพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็ พาพี่น้องมาเบิ่งบุญเบิ่งศีลนะคะ ผู้ใดเข้าชมคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แคทมี่แล้วก็ให้ได้บุญกันทุกคนนะคะ วันนี้เอาบุญมาฝากจ้า เราก็กำลังเดินขึ้นนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าขึ้นตรงไหนหรอกแต่เรา มันมีทางไปกับยางก็ไปก่อนพี่น้องค่ะ คนไม่เยอะนะคะ คือ อันนุหันใจบ่ค่อยออกกับบ่ดามาเด้อค่ะ เพราะว่าบ่มีคนเลยนะคะ เป็นสถานที่โล่งแจ้งนะจ๊ะ ก็เดินมาก่อนค่ะ คิดว่ามันตกไปทางนี้แหละ ค่ะ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงพ่อกำกานะคะ แล้วก็จะขึ้นไป อ่ากราบสักการะองค์พระพุทธรูปนะคะ ซึ่งองค์ใหญ่มากพี่น้ององค์ใหญ่มากแล้วก็เป็นสีขาวเป็นขาวมุกนะคะ เปรียบเช่น อ่า เพชรมุกของมุกดาหารนะคะ อยู่ด้านบนนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะบอกไก่ได้พี่น้องเห็นแบบนี้บอกไก่ได้จ้ามีไงหน่อยเด้อไปทางไหนคะน่ะ ไปทางไหนบ้านี่ไปทางนี้บอกจะเอเห็นไหมทางขึ้นมีป้ายอยู่ค่ะตาบ่มื่นเองนะคะ ทางขึ้นวัดภูมโนรมนะคะ เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมภูมโนรมอยู่ด้านบนนะคะ เห็นยังสิกับบริไกลพี่น้องเมียหน่อยอยู่สาธุก็จะมีรูปปั้นนะคะ อยู่กับบ่ค่อยรู้ประวัตินะคะ มีรูปปั้น แล้วขึ้นมาก็จะเห็นสถานที่ อ่า บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะคะ อยู่ด้านนี้ซึ่งเพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้บอกว่าจักบาทจักบาทแล้วแต่เขาสิศรัทธานะคะ แล้วแต่เราจะเอาเงินใส่ตู้ตรงนั้นนะคะ เราก็จะไปกันเลยค่ะ ไปบูชาดอกไม้ธูปเทียน ค่ะ ตอนนี้เราก็บูชาดอกไม้ธูปเทียนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจุดตรงนี้แล้วก็เพิ่นให้สักการะตรงนี้นะคะ มีพระอาจารย์เฝ้าอยู่นะคะ คือเราจะไม่ได้ขึ้นไปข้างบนเนาะมันสูงค่ะ แล้วก็เป็นเขตอภัยทานนะคะ เราจะไหว้ตรงนี้นะคะ ไปกันเลยจ้า
ตรงนี้ก็จะเป็นรอยพระพุทธบาทนะคะ รอยพระพุทธบาทซึ่งอยู่ที่วัดภูมโนรมย์ จังหวัดมุกดาหารค่ะตอนนี้เราสักการะองค์พระพุทธรูปเสร็จแล้วเราก็กำลังจะเดินไปยังองค์พระยานาคนะคะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสถานที่ที่เราสักการะพระพุทธรูปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ห่างกันประมาณไม่เกินสองร้อยเมตรค่ะ สองฝั่งทางก็จะมีทุ่งหญ้าเขียวขจีมาก แล้วก็มีระฆังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าแดงที่เขาให้ใช้สำหรับเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็ขอพรอะไรสักอย่างประมาณนั้นนะคะ แล้วก็นำมาผูกไว้ตามต้นไม้ตามราวสะพานสถานที่ต่างๆนะคะ เพื่อขอพร
โอ้ยพี่น้องคอย คอยเมียขึ้นผู้ลงผู้เออนะคะ ตอนนี้เราก็ทำบุญกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้เนาะที่วัดภูมโนรม แล้วเราก็จะ เดินทางต่อไปยังวัดอัน บ่เป็นวัดสถานปฏิบัติธรรมที่อำเภอคำชะอีนะคะ ห่างจากนี้ประมาณ สามสิบ โลค่ะ ไปกันเลยค่ะ โกโก้
ขณะนี้เราก็มาถึง บึงเกาะแก้วมณีสวรรค์แล้วนะคะ บึงเกาะแก้วมณีสวรรค์อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งเป็นสถานปฏิบัติธรรมอยู่กลางเกาะน้ำนะคะ มาด้วยแรงศรัทธามาด้วยความเชื่อ แรงบุญแรงกุศลหนุนนำพา ทางเข้าทางออกนะคะ จะเป็นสะพานไม้นะคะ เป็นสะพานไม้ทั้งหมด เพราะว่าตัวสถานที่ปฏิบัติธรรมนั้นจะอยู่กลางเกาะน้ำนะคะ บรรยากาศร่มรื่นสงบเยือกเย็นนะคะ มองดูแล้ว เย็นสบายตามากค่ะพี่น้องค่ะ
โอ้ยปลาคือบ่อนหลายแท้
สร้าง ค่ะ เมื่อเข้ามาด้านในก็จะพบเจอกับรูปปั้นนะคะ องค์ปู่พญาศรีสุโธ แล้วก็องค์แม่ย่าศรีปทุมมานะคะ ด้านหน้าปากถ้ำ เป็นบรรยากาศที่สงบร่มเย็นมากค่ะ เขตอภัยทาน เดินมาประมาณ ห้าสิบ เมตรจากทางด้านหน้านะคะ ก็จะเจอลานธรรมค่ะ เป็นลานสำหรับปฏิบัติธรรมนะคะ ก็จะมีองค์รูปปั้นพระศิวลี รูปปั้นขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า และก็พระอรหันต์จำนวน เก้า รูปนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างยังคงอุดมสมบูรณ์นะคะ โดยธรรมชาติและสะพานที่เห็นอยู่นี้จะเป็นสะพานไม้ทั้งหมดนะคะ ในบริเวณสถานปฏิบัติธรรม ด้านซ้ายมือของบึงนะคะ ด้านซ้ายมือของบึงก็จะเป็นสระบัวค่ะ เป็นบัว ดอกบัวที่หลวงปู่ท่านปลูกไว้เพื่อนำมากราบไหว้นะคะ อีกครั้งหนึ่งเนาะ อันนี้จะปลูกเองทั้งหมดนะคะ
ค่ะ ตอนนี้แคทมี่ก็ มาถึง อ่า มาถึงวัด อ่า บ่แม่นวัดสถานปฏิบัติธรรม อยู่อำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นสถานปฏิบัติธรรมนะคะ ซึ่ง อยู่กลางเกาะน้ำนะพี่น้องคะ อยู่กลางน้ำนะคะ เป็นกลางเกาะเลย เพราะว่าหยังติ ซึ่งน้ำนี่สิล้อมรอบ ล้อมรอบสถานปฏิบัติธรรมเลยนะคะ เพราะว่าตอนแรกเพิ่นว่าสิเฮ็ดเป็นหนองน้ำใหญ่ เพิ่นจะเฮ็ดเป็นหนองน้ำใหญ่ บ่ได้คิดว่าสิเฮ็ดเป็นเกาะกลางเด้พี่น้อง แต่ว่าพอแมคโครมา แมคโครมาขุด ขุด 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 หม้องที่ หม้องที่อยู่หม้องนี้นะคะ ที่เป็นโนนนี่ คือขุดจั่งใด จั่งใด จั่งใด แมคโครมา มาเป็นแบบเกือบร้อยคัน คันแล้วคันเล่า คันแล้วคันเล่า มาขุดก็ ก็ขุดบ่ได้ เพิ่นก็เลยจงไว้เป็นแบบนี้นะคะ จงไว้เป็น เป็นเกาะกลางน้ำแบบนี้เนาะ นะคะ ก็เลย หลวงปู่เพิ่นก็เลยมา มาบำเพ็ญมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีหลายๆอย่างเกี่ยวกับความศรัทธาความเชื่อนะคะ อยู่ตรงนี้เนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แต่ว่าการทำดีทั้งนี้ทั้งนั้นก็ มันขึ้นอยู่กับจิตใจเฮา การปฏิบัติของเฮาอยู่ในใจอยู่แล้วนะคะ เชื่อว่าพี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกคนมีความดี มีความตั้งมั่น มีความศรัทธาในหัวใจอยู่แล้วนะคะ แต่หม้องนี้ก็คือเพิ่นพาเฮ็ดพาสร้างพาปฏิบัติธรรมนะคะ ก็เป็นหม้องหนึ่งที่ทำให้จิตจิตใจสงบมาอยู่แล้ว ก็เป็นตาอยู่พี่น้องบ่ออกร้อนบ่ออกรนนะคะ อีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็เป็นสายป่า สายวัดวัดสายป่านะคะ ห่มดำ เนาะ เป็นสายปฏิบัตินะคะ
ค่ะเณรน้องเอ่อพี่เณรกับหลวงพี่นะคะเพิ่นก็สิย่างย่างชมย่างอันนี้ก่อนก่อนสิทำวัดนะคะ ซึ่งวันนี้แคทมี่ก็ก็จะได้ทำวัดด้วยทำวัดเย็นนะคะ ก็อยู่จนฮอดค่ำนี่แหละพี่น้อง ไกลเติบอยู่ได้จากบ้านข้อยมาแต่ก็ด้วยแรงศรัทธาก็มานะคะ อันนี้ พี่เณร กับหลวงพี่กะเดินรอบบริเวณ ตรงนี้ก่อนเพื่อฝึกจิตสมาธิ ก่อนสิเอ่อทำวัดนะคะ